โอ้โมันสิมาแล้วบอไปน้องเอากระบ,บอกสมาดบอกได้นะพี่น้องว่งาสิได้หรือบอเอามันสิมาแล้วบอี่น้องมาสามคนพี่น้องแต่ว่าดักคนละบอพี่น้องนี่ผ่าห้มไปน้องกระเป๋าเอาสินอนดักอยู่นี่พี่น้องนอนทายอยูน่นี่นอนซาแจงเลยี่น้องไปทำมีอยางเนี่ยมาพี่น้องห่างจากทางมันประมาณ ทำยิ่งถือพี่น้องเราต้องอยู่ไกลหลายใครจะึ้นอยู่กุ้งไม้กับบาริยินพี่น้องย่ำนี่ล่มแห้งพี่น้องบาริยินเวลามันมาเดี๋ยวถ่าติดตามคืนไปพี่น้องไว้ชีได้ระเบิดพี่น้องประมาณสองตัพี่น้องมีนี่โอเคพี่น้องเดี๋ยวชิบหกต่อพี่น้องชิดักต่อพี่น้องพาเบิ้งกันไปพี่น้อง ดักอยู่สามคนทางนั้นผู้หนึงทางนั้นผู้หนึงแต่ก็ทางนี้ผู้หนึงพี่น้องมันจะไปทางทางผู้ไรพี่น้องถ่านรุ่นนกำกันพี่น้องโอเคนี่พี่นาะนี่ทางมันพี่น,ะนาะเหม็นบอยเนาพี่เนาะที่นอนอยู่นี่เลยพี่น้องนอนดักเนี่ยไปเนอง Ok, vậy đó vừa Tôi vừa nuôi vừa sau vậy nó, Tôi nắng, vừa nắng, vừa nắng, vậy nó, vừa nắng, vừa nắng, nó đi vậy nắng, Xài nắng, mãi nắng, này vậy vừa nắng, vừa vậy nó, Đủ

โอเคพี่ okay, น้องเดี๋ยวยำหลังต่อไปพี่น้องนี่พี่น้องเสียดอีกแล้วนี่กลับบาเห็นโอ้เชือกยืนนี่พี่น้องนี่โอ้เน้นี่นี่พ <c oughs> ี่น้องนี่บางหางยาวคือเก่าพี่น้องนี่เดี๋ยวพี่น้องใส่ยืนนี่พี่น้องใส่ยืนี่ เ็ตพี่น้องหำบนตตนแล้วพี่น้องนี่โอเคพี่น้อง